ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ วันนี้ก็แวะมา service ในส่วนของลูกกุญแจของลูกค้านะครับ หักนะครับ ก็เลยมาทำการเปลี่ยนให้คุณลูกค้านะครับ แล้วก็มาเจอบูธนี้เลยนะครับ อยู่ที่แฟลตเคหะร่มเกล้านะครับ เป็น นะครับ การตัดผมนะครับ เสริมทักษะเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ศูนย์ฝึกอาชีพนะครับสะพานสูงนี่เลยครับ ให้บริการตัดผมฟรีนะครับ วันนี้สุดยอดมากนะครับ ให้ทางผู้พักอาศัยที่แฟลตเคหะร่มเกล้านะครับ ซึ่งตัวดาวดินเองนะครับ ก็จะต้องมีแปลงโฉมหน้าหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ ผมค่อนข้างยาวรกรุงรังนะทั้งหนวดทั้งเครานะครับ ดูแล้วก็ ไม่ค่อยสดใสเหมือนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการแปลงโฉม ยังไงนะครับ เสร็จแล้วมารับชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับช่างน้องเขานะครับ ก็ขอให้เก่งๆแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับเปิดร้านเป็นของตัวเองเร็วๆนะครับ ผม ไปกันที่คนหนึ่งช่วยเก็บงานนะครับผม
ถิ่นชุมพร อะไรนะพี่ถิ่นชุมพร
ดาวดินถิ่นเมืองเลยครับ
อ๋อถิ่นเมืองเลยโอเคถิ่นชุมพร
นี่ครับพี่คนเก็บงาน ครับผม นี่ครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมไปแล้วครับ ผมไว้เจอกันรอบหน้าครับพอทีเรือไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับ นี่ครับนี่ลิมิตให้นะครับไปเลยครับ เสร็จจากนี้ดาวดินก็ไปเซ็นสัญญาเช่าห้องต่อนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากเลยครับไปแล้วบ๊ายบาย